ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากจริงๆวันนี้เราจัดมาทั้งหมด3รอบด้วยกันค่ะผ่านไปแล้ว2รอบก็คนเยอะเกินที่คิดเอาไว้นะคะ แล้วก็รวมถึงรอบสุดท้ายตอน2ทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ ดีใจที่หลายๆคนชอบบางคนก็ดูหลายรอบเลยวันก็ดูพร้อมๆกับเราเลยอะไรเงี้ยค่ะ ดีใจอีกส่วนหนึ่งก็คือสามารถทำให้แบบว่าทั้งแฟนคลับแล้วก็หลายๆคนรู้สึกภูมิใจกับผลงานการแสดงเราได้
เห็นเป็นที่พูดถึงกันเยอะมากกับบทบาทการแสดงเราเตรียมตัวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
มีเวิร์กช็อปค่ะ ก่อนที่เราจะได้ถ่ายวิมานหนามก็คือกว่าจะหาตัวหมูเจอก็ใช้ระยะเวลาประมาณ1เดือนเหมือนกันค่ะ กว่าจะ ดู background ความซับซ้อนชีวิตที่ตัวหมูเป็นยังไงตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันรวมถึงหนูก็ต้องไปเวิร์กช็อปวิธีการดูแลคนป่วย เราจะเข็นเขายังไงให้ดูเหมือนว่าเราเข็นเขามาแล้วประมาณ 10-20 ปีอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็ค่อนข้างยากนิดนึงรวมถึงวิธีการ save ฉากแต่ละฉากที่เราจะต้องเล่นในเรื่องด้วยเนี่ยค่ะ
บทค่อนข้างจะ ซับซ้อนและดราม่าเราเครียดกับเรื่องนี้ระดับไหนยังไงบ้าง
ก็เครียดนะคะเครียดคือการถ่ายเรื่องเนี้ยจะไม่เหมือนเรื่องอื่นที่หนูได้ถ่ายก็คือเรื่องเนี้ยคือหนูแบบไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเลยเดือนนึงแล้วก็กลับมาสักพักนึงแล้วก็กลับไปอีกเดือนนึงซึ่งเราก็ใช้ระยะเวลาประมาณ2เดือนที่หนูอยู่กับหมูอย่างเงี้ยบางทีจนก็มีช่วงนึงที่แบบออกไม่ได้เหมือนกันค่ะออกไม่ได้ในที่นี้คือพอเราอยู่กับเขามากๆจนความเฉยชาความอะไรเงี้ยคนรอบข้างเราก็เริ่มแบบ เฮ้ย เราเริ่มนิ่งเริ่มไม่ค่อยยิ้มเริ่มไม่ค่อยอะไรเงี้ยค่ะก็มีช่วงเวลายากลำบากเหมือนกัน
หลายคนก็ชื่นชมว่าแบบ ลุค character อะไรอย่างเงี้ยเราเข้าถึงมาก
ก็ จริงๆเรื่องนี้ก็คือ ถ้าจะเป็นการเหมือนแบบเปลี่ยนเรื่องของเมคอัพให้ดูมีความโตขึ้นนะคะเพราะว่าวัยหมูกับอิงฟ้าก็คือจะเหมือนคนละวัยกันแล้วก็ ลุคต่างๆที่เราก็ต้องยกความดีความชอบให้กับทางสไตลิสต์ด้วยอะค่ะเพราะว่าชุดแต่ละชุดก็คือต้องมีการเขาแบบ detail เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยคือไม่ปล่อยผ่านเลย ซึ่งในเรื่องก็คือถ้าได้ดูประมาณ2รอบขึ้นไปจะเริ่มสังเกตเรื่องของชุดเรื่องของการแต่งตัวของหมูมากขึ้นว่ามันมี story อยู่ในนั้นด้วย
กับเพื่อนร่วมงานนะคะนักแสดงเราต้องมีการปรับตัวยังไงบ้างแล้วยิ่งกับการแสดงอารมณ์6ต่อกันอย่างเงี้ยยากไหม
ดีมากความโชคดีของหนูก็คือ เจฟนะคะเหมือนก็เป็นเคมีเดียวกันอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเรามีเป้าหมายในทางที่เราจะไปหาตัวละครด้วยกันเราไม่เขินกันเลยในการที่จะเล่นต่างคนต่างสุดแล้วพอมันสุดไปทั้งคู่มันก็ออกมาดีมากๆรวมถึงนักแสดงท่านอื่นๆที่คอยช่วยเหลือกันตลอดอย่างเช่นแม่สีดาบางทีแบบมีวันหนึ่งที่หนูต้องร้องไห้ตั้งแต่ซีนตั้งแต่เช้ามืดจนถึงแบบกลางคืนอีกวันนึง แล้วน้ำตาเรามันเริ่มแห้งมันเริ่มไม่มาแล้วมันก็เริ่มบิ้ว แล้วก็เริ่มเข้าถึงตัวอารมณ์ยากอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าแม่สีดาจะเป็นคนที่คอยเข้ามาหาหนูแล้วก็โอเคมาเดี๋ยวแม่ส่งน้ำตาให้เพราะหนูจะเป็นคนแพ้คนร้องไห้อย่างเงี้ยก็จะมาจับมือกันหรือแม่แบบแล้วเขาก็จะคอยพูดคอยอะไรแล้วเราก็เข้าได้เลย
ก็ถือว่าเขาค่อนข้างจะส่ง ผลให้เราค่อนข้างมากเลย
เพราะหนูดูในเรื่องก็เชื่อหมดเลยว่านี่คือไม่ได้ดูว่าเป็นเจฟนี่คือทองคำแม่สีดาก็ไม่ใช่แม่สีดาที่เราเห็นที่เป็นแม่แสง หรือแม้กระทั่งน้องเก่งก็ดูเป็นอย่างนั้นจริงๆ
การแสดงครั้งนี้ค่ะเหมือนกับเราได้พิสูจน์ความสามารถของเราเส้นทางรู้สึกยังไงบ้างที่มันออกมาได้
ค่ะ โล่งอกค่ะตอนแรกหนูลุ้นมากตั้งแต่รอบกาล่าที่ให้พี่ๆสื่อหลายๆคนได้ดูอะไรเงี้ยว่าเราก็ลุ้น feedback ว่าจะเป็นยังไงซึ่งเหมือนทุกคนก็ว้าวแล้วก็ไม่เคยเห็นด้านการแสดงบางกอกคณิกาที่ on ไปอาจจะเป็นอีก feel นึงที่มีดราม่าเหมือนกันแต่อันนี้มันเป็นดราม่าที่พอจอมันกว้างขึ้นรายละเอียดมันมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็หลายๆคนก็ชื่นชอบโดยเฉพาะแบบที่ดีใจก็คือพี่ๆในวงการหรือผู้ใหญ่ ค่ายต่างๆที่แบบ DM มาชื่นชมเราอะไรเงี้ยก็ทำให้เราหายเหนื่อย
บอสว่ายังไงบ้างคะ
เขาก็แบบหนูว่าเขาก็น่าจะว่าแอบเห็นเสื้อเปื้อนน้ำตาอยู่
บอสบอสเราบอกหน่อยว่ายังไงเราอะ ลูกสาวทำขนาดนี้ยังไง
เอ อ เอาจริงๆก็ภูมิใจนะครับ เพราะว่าเริ่มต้นโปรเจกต์กันมาด้วยความยากลำบาก หลายท่านก็คงจะรู้นะฮะว่ามันการรอคอยมันเนิ่นนานพอสมควร คิวก็หายากมาก แล้วก็มีการเลื่อนคิวกันไปมา delay กันพอสมควรเนื่องจากรอจังหวะที่เหมาะสม แล้วก็รอทุกอย่างมัน perfect นะฮะก็ใช้เวลาเป็นปีทั้งหมดเบ็ดเสร็จ สิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดเลยก็คือช่วงแรกๆ เพราะว่าเราคิดว่า